จากกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือ ป.ป.ช. เปิดเผยความคืบหน้าการไต่สวนคดีที่ ป.ป.ช. กล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรวม สามสิบสี่ ราย กรณีจ่ายเงินเยียวยาเกือบ สองพัน ล้านบาท แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมือง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยไม่มีอำนาจ เนื่องจากไม่มีกฎหมายรองรับ และเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องของตนเอง ซึ่งคดีดังกล่าวคาดว่าจะสามารถชี้มูลความผิดได้ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
อาจารย์มั่นใจ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราเคยถอนพิษเรื่องนี้ อาจารย์จำได้ไหม
โอ้อาจารย์ผมจำไม่ได้จริงๆครับ
อืม ผมก็จำไม่ได้ แต่ใช้วิธีมีทีมงานช่วยค้นช่วยบอกว่า เฮ้ย เรื่องนี้ที่ ป.ป.ช. เนี่ยเขากำลังจะมีคำวินิจฉัยเร็วๆนี้เนี่ยอาจารย์เคยถอนพิษมาแล้ว
เออ
เมื่อปีสี่เมื่อปีห้าแปดวันที่ยี่สิบสี่พฤษภา
โหปีกว่าแล้วเนี่ยอาจารย์
เอออาจารย์อยากดูไหมว่าเราเคยถอนพิษกันว่าอย่างไงและปัจจุบันนี้เนี่ย
เออ
มันยังใช้งานได้อยู่หรือไม่
เอ
และบ้านเมืองเขาจะถอนพิษตามที่เราเคยถอนพิษหรือไม่
อ เออ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าดิฉันมาจากการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
แล้วดิฉันก็เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
และเงินนี้ก็เป็นงบกลางที่ไม่ได้จัดสรรไปให้กระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย และคนเนี่ยมันบาดเจ็บคนมันเดือดร้อน เราก็เอางบกลางเนี่ยไปสงเคราะห์ไปช่วยเหลือไปเยียวยาเนี่ย มันจะผิดได้ยังไง
เงินนั้นเนี่ยเป็นเงินของคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่างบกลางเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่
เป็นเงินของประเทศเป็นเงินของแผ่นดิน ผมว่าไม่ใช่ใครนึกสนุกอยากจะหยิบเงินก้อนนี้ก้อนนี้เอาไปจ่ายนู่นนี่เหมือนเงินในกระเป๋าตัวเราเองไม่ใช่
ก็
ผมคิดว่างบกลางหรืองบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเงินของแผ่นดินจะต้องมีกฎกติกามีกฎหมายกำหนดว่าต้อง ใช้ได้แบบนั้นแบบนี้
อ๋ออย่างที่เขาเรียกว่าเป็นนิติรัฐใช่ไหม
ใช่
เป็นรัฐซึ่งจะต้องมีกฎกติกามีระเบียบ
ครับ
และถ้ามีระเบียบแล้วเนี่ยต้องเดินตามสิ่งที่กำหนดอันนั้น
อ่า
ถ้ายังไม่มีก็ต้องสร้างกติกาให้เป็นกติกากลาง
อืม
โดยให้คนมีอำนาจในการสร้างระบบระเบียบเนี่ยเขามาจัดการ
ถูกต้องครับอาจารย์
และเราเนี่ยต้องเดินตามระเบียบ
ต้องเดินครับอาจารย์ครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเป็นนายกจะทำอะไรก็ได้ผมยืนยันว่าทำได้คุณทำดี ทำดีแต่ต้องมีกฎหมายรองรับ
เขาไปผิดตรงไหนเลยอาจารย์มันมีมันมีผิดกฎระเบียบตรงไหนหรือ
การจ่ายเงินให้กับคนที่ อะไรประสบภัยทางการเมืองอะไรที่เขาว่ากันเงินเยียวยาเนี่ยหัวละเจ็ดล้านกว่าเจ็ดล้านห้าเจ็ดล้าน มันโอ้โหมันเยอะมากนะอาจารย์
อืมอืม
มันไม่ได้มีกฎกติกามีระเบียบอะไรกำหนดเลยอยู่ๆก็ออกเป็นมติคณะรัฐมนตรี
อืม อืม
มติคณะรัฐมนตรีจะออกได้ก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย
อ้างได้ไหมว่าดิฉันทำตามอดีตนายกที่เขาบอกให้ทำ อ้าวอดีตนายกเขาสั่งว่าให้ทำ แล้วดิฉันก็เป็นน้องจะให้ดิฉันทำยังไงเล่า
คนที่จะให้นายกทำอะไรได้นั้น
อืม
จะต้องเป็นไปตามกฎหมายแม้แต่จะเป็นอดีตนายกหรือจะเป็นผัวนายกจะเป็นเมียนายกลูกนายกให้ทำอะไรอาจารย์ ถ้ามีกฎหมาย
ถึงทำได้
เป็นไปตามกฎหมายทำได้ครับ
อ๋อนี่เขาถึงเรียกว่านิติรัฐ เอาแล้วอาจารย์เห็น
<laughs> แต่ถ้าเอ้ยอยู่ดีๆฉันบอกเฮ้ยหมอดูบอกให้ทำ ทรงเจ้าเข้าผีให้ทำเฮ้ยมีอดีตนายกมาสิงแล้วบอกว่าต้องทำอย่างนี้ นั่นมันไม่จำเป็นต้องมีนายกหรอกอาจารย์มัคคทายกก็ได้
โอ้
<laughs>
แต่อาจารย์เห็นไหมว่าที่เขาทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงกันกับอดีตนายกที่เป็นพี่ชายเนี่ยเคย ออกมาพูดกับบรรดาเสื้อแดงเลย
ไอ้หมอนั่นเป็นรัฐาธิปัตย์หรือเปล่าอาจารย์แล้วเขาไม่ได้ใช้สติปัญญาใช้ตัวบทกฎหมายใช้กฎกติกาของบ้านเมืองในการตัดสินเหรอ
พี่น้องครับ ในวันนี้ ผมคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องว่า ขอให้เร่งเยียวยาพี่น้องเถอะ ผมคิดว่ามันนานเกินไปแล้ว นะครับและทุกฝ่ายก็พร้อมที่จะเร่งเยียวยาไม่ว่าพี่น้องที่เสียชีวิต พี่น้องที่บาดเจ็บ และพี่น้องที่ต้องจำคุก ก็อยากให้พี่น้องเสื้อแดงแกนนำทั้งหลาย นะครับ ทั้งที่มีหน้ามีตำแหน่งหน้าที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่เนี่ยได้ช่วยกันรวบรวมพี่น้องให้เหมือนรวบรวมในงานวันนี้ พี่น้องที่ญาติพี่น้องหรือตัวพี่น้องที่บาดเจ็บญาติพี่น้องของคนที่เสียชีวิต รวบรวมกันมาเลยแล้วก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเอาเอกสารทั้งหมดส่งให้ทางราชการเพื่อที่จะได้เยียวยากันให้จบ ส่วนเรื่องผู้ที่ติดคุกติดตารางอะไรนั้นเนี่ยเราก็คงต้อง รีบดำเนินการประกันตัวสู้คดีกันไปตั้งทนายไป ผมอยู่ไกลครับ บางทีใครแจ้งอะไรมาบางคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้ผม ผมก็รีบดำเนินการให้ทุกราย อย่างเมื่อวานนี้ก็เข้าใจว่ามีการประกันตัวผู้ต้องหาที่เชียงใหม่ ห้าคน ก็เมื่อเช้านี้ก็คิดว่าคงกลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่มองเห็นชัดเจนว่าการต่อสู้เป็นประชาเพื่อประชาธิปไตยนั้นเป็นนักโทษการเมือง พี่น้องครับ การเยียวยานี้ผมได้ขอร้องว่า ขอให้ทุกฝ่าย ได้รีบทำกันให้เสร็จภายในสามเดือนนี้ ก็อยากจะขอร้องพี่น้องชาวเสื้อแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านประธานนปช ท่านธิดาอาจารย์ธิดาได้รวบรวมกันรวบรวมบัญชีชื่อแล้วก็หลักฐานช่วยกันหาเจ้าหน้าที่มาช่วยกันทำเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้องเพื่อพี่น้องเราจะได้รับการเยียวยาให้เสร็จภายใน สองสาม เดือนนี้นะครับเพราะว่าก็เราลำบากกันมานานแล้ว
โอ้โหใหญ่กว่ามติคณะรัฐมนตรีนะอาจารย์
โอ้ก็คณะรัฐมนตรียังทำตาม <laughs>
<laughs>
เอาถ้าอย่างนั้นอาจารย์คิดว่า ป.ป.ช.สอบเรื่องนี้แล้วเนี่ย น่าจะชี้มูลความผิดได้ใช่ไหม
โอ้โหชัด แจ้งแดงแจ๋ขนาดนี้อาจารย์
ตกลงยิ่งลักษณ์ก็โดนอีกบ่วงกรรมหนึ่งสิเนี่ยถ้าอย่างนี้
คือผมว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม
กรรม
<laughs> ตามกรรมตามเหตุตามปัจจัย
ตกลงที่เราพูดไว้เนี่ย มันยังใช้งานได้อยู่เลยเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับอาจารย์นี่เดือน กันยาใช่ไหม
ใช่ที่เขาจะชี้มูล
ครับ
และอาจารย์ครับ ดูแล้วเนี่ย เมื่อกี้ ทักษิณเขาบอกว่า เขาบอกรัฐบาลว่าให้ไปเยียวยาให้เสร็จในสองสามเดือน
ครับ
โอ้ชัดเจนไหม
ชัดมากเลย
ตกลงใครเป็นนายก
<laughs>
ยิ่งลักษณ์เป็นนายกหรือใครเป็นนายก
ยิ่งลักษณ์นี่เป็นนายก ตามกฎหมาย
อ่า
แต่ตามความเป็นจริงคนนี้เป็นนายก
ถ้างั้นที่เขาบอกว่าเป็นหุ่นเนี่ย มันก็พอจะมีมูลไหม
ก็ประจักษ์แจ้งอยู่อย่างนี้อาจารย์ชัดเจน
ก็เห็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็เห็นอยู่อย่างนี้อาจารย์
เออแล้ว อาจารย์เขาบอกว่าให้ไปเอาเงินไปดำเนินการเสียเลยเนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนได้ไหม
ผมยังนั่งคิดนั่งฟังนะอาจารย์ โอ้โห คือทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันยังลงทุนนะอาจารย์
อืม
แต่พอทำธุรกิจทางการเมืองเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะอาจารย์
อืม
ลุยกันไปเต็มที่เลยแล้วถึงเวลา ก็เอาเงินของรัฐเอาเงินของพวกเราเนี่ย มาจับจ่ายใช้สอยกันสบายเลย
อืม
สั่งได้ง่ายๆบอกกันได้ง่าย
แล้วได้บุญคุณไหม
ได้บุญคุณดิอาจารย์
เออ
ผมสั่ง
โอ้ลงทุนแบบนี้ ผลตอบแทนมันมากมายมหาศาลเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ
แล้วอาจารย์มีอยู่ตอนหนึ่ง ทักษิณบอกส่วนผู้ติดคุกติดตารางเนี่ยให้ดำเนินการ แต่ยังไม่ได้บอกว่าดำเนินการอะไร ถ้าอย่างนั้นหลังจากนั้นอาจารย์ มันมีกระบวนการที่จะนิรโทษกรรม ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย มันอันนี้คลิปนี้มันเห็นเลยใช่ไหมครับว่าและในที่สุดเขาก็ดำเนินการจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
ก็นี่เป็นหลักฐานชัดเจนอาจารย์
เออพอย้อนมองถอยหลังนี่เห็น
เออ
ชัดเลยว่าบ้านเมืองของเรานี่มันมันแย่หรือมันดียังไงเนี่ย
ผมว่าถ้าเอามานั่งดูแล้วมานั่งแบบพินิจพิจารณานะอาจารย์
อืม
โอ้โหผมว่ามัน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 ร้ายกาจมากอ่ะ มันเหมือนกับมีคนยักซักชักใยสั่งการกำกับ แล้วก็วางแผนมีการเตรียมการมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะอาจารย์ถ้าเราถอยกันไปจริงๆแล้วเอามานั่งดูนะอันนี้ถ้าดูผ่านๆมันก็เท่านั้นนะ
เออ
เราถ้านึกไม่ถึงนะโอ้การจ่ายเงินเจ็ดล้านมันมายังไง
อืม
เรานึกไม่ถึงว่าเอ้ยการนิรโทษสุดซอยมันมายังไงลึกๆมันก็มาจากก้นบึ้งที่เราเห็นเนี่ยอาจารย์
และก็เองจงไปดูว่า ไอ้ระบบทั้งหลายเนี่ยมันมีใครจะได้ประโยชน์จะหากินกันอย่างไรไปคิดเอาเออถ้าผมพูดอย่างนี้ว่างได้ไหม
มันชัดนะอาจารย์ เนี่ยก็เอาประเทศนี้เอาบ้านนี้เมืองนี้ มาทำมาหากินกัน
อืม
จนกระทั่ง บ้านเมืองเราไม่มีกฎไม่มีกติกาไม่มีขื่อไม่มีแปรนึกอยากจะให้คนที่บาดเจ็บล้มตายจากเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดหัวละเจ็ดล้านห้าหัวละเจ็ดล้านห้าเราก็ไม่ได้คำนึงถึงกฎกติการะเบียบข้อบังคับ
อืม
ผมว่ามันไม่ถูกต้องอาจารย์เพราะฉะนั้นการที่ป.ป.ช.กำลังดำเนินการเนี่ย ผมเป็น ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องชอบแล้วเพราะเราจะมาบอกกันว่าเฮ้ยบางคนเขาจะมาโต้นะเฮ้ยเจ็ดล้านห้าเนี่ยมันยังไม่คุ้มเลย
อืม
เฮ้ยมันนิดเดียวคนตายเนี่ยเจ็ดล้านห้าคุณจะว่ามากได้ยังไง
อาจารย์รู้จักหมอเหวงไหม นายแพทย์เหวงโตจิราการเนี่ยรู้จักไหม
รู้จักเขาว่าไงอาจารย์มีอะไร
อ๋อหมอเหวงเขาบอกว่า กรณีป.ป.ช.จะชี้มูลความผิดคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองนั้น ตนไม่เข้าใจว่าใจจริงของคสช.ต้องการความปลองดองจริงหรือไม่
อืม
เพราะเรื่องนี้มติให้จ่ายผู้เสียหายทั้งเหลืองทั้งแดง
อ่า
จ่ายทั้งคู่
อ่าอ่าครับ
จ่ายเป็นการเยียวยาเพื่อลดความไม่พอใจของคน เงินเจ็ดล้านห้าแสนที่ให้กรณีเสียชีวิต ก็ให้จากการคำนวณค่าเสียหายอย่างสมเหตุสมผลแล้ว อาจารย์จะว่ายังไงเออ
คืออย่างนี้อาจารย์ คือถ้ามันมีกฎกติกามีกฎหมายมีระเบียบข้อบังคับเรื่องนี้เขียนไว้ว่าให้จ่ายเจ็ดล้านห้า ผมว่ามติคณะรัฐมนตรีชอบแล้ว
อืม
แต่เรื่องนี้ก็คือกฎกติการะเบียบข้อบังคับข้อกฎหมาย ไม่มีเรื่องนี้ คุณไปออกมติคณะรัฐมนตรี
ตามใจของเราเอง
ตามอำเภอใจเลยอาจารย์
เออ
ดังนั้นเนี่ยการกระทำเนี่ยมันผิดแต่ถามว่ามันคุ้มไหม อันเรื่องนั้นเราไม่ต้องพูดกัน
อืม
เพราะปกติแล้วเนี่ย คนที่เป็นรัฐเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเยียวยาให้กับความเสียหายคุณไปปฏิบัติหน้าที่ราชการเกิดเหตุขึ้นเขาก็จ่ายเงินเยียวยาคนประสบภัยจากน้ำท่วมเขาก็จ่ายเยียวยาคนเกิดการจลาจลเกิดการชุมนุมทางการเมืองตายก็มีระเบียบเรื่องเงินเยียวยา
อะไรคือเยียวยา
เยียวยานั้นก็เป็นการ อะไรทดแทนหรือเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้น
ปลอบประโลม
ต่อประโลมแบบเยียวยากันนะอาจารย์
ทำขวัญเยียวยา
เออ เท่านั้นเบื้องต้นเท่านั้นเหมือนอาจารย์ประสบภัยต่อกับรถชนกันและอาจารย์ได้รับบาดเจ็บเขาก็มีการจ่ายเงินเบื้องต้นแต่ถามว่าคุ้มไหม ต้องตอบว่าไม่คุ้ม
ตกลงเยียวยาก็มีกฎหมายกำกับ
ครับ
ว่าคนที่มีอำนาจจะจ่ายเนี่ยจะจ่ายได้เท่าไหร่
ครับ
ไม่ได้นั่งคิดเอาเองว่าจะจ่ายเจ็ดล้านห้าหรือจ่ายเท่าไหร่ก็จ่าย
ครับ
แล้วก็อ้างว่าเพื่อความปลองดอง เพื่อให้เขาสบายใจ และจะได้ไม่ไม่ ไม่โกรธครึ่งกันเนี่ยอันอันอันนี้อันนี้อ้างไม่ได้
มันอ้างไม่ได้อาจารย์มันไม่มีกฎหมายไม่มีอย่างที่อาจารย์ถามมาตลอดว่า
<laughs>
นิติรัฐ
อืม
แปลว่ารัฐนี้ต้องเดินตามกฎหมายไม่ใช่เดินตามคณะรัฐมนตรีรัฐ
<laughs> แล้ว อย่างนี้ต้องโดนทั้งคณะรัฐมนตรีไหม
ก็ใครอยู่ในที่ประชุม เคยมีตัวอย่างของคำพิพากษามาแล้วของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีเอ้ยขอโทษ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ว่าจะเรื่องหวยบนดินหรือเรื่องอะไรต่างๆ
ผู้ที่อนุมัติผู้ที่เห็นชอบผู้ที่อยู่ในที่ประชุมแล้วไม่คัดค้านไว้ โดยลายลักษณ์อักษรหรือแสดงว่าตัวเองไม่เห็นด้วย ก็ต้องถือว่าเห็นด้วยเพราะ
ก็ถือว่า
ดังนั้นจะเป็นทำไมครม.ทำไมเป็นรัฐมนตรีแล้วไปนั่งเฉยๆ
เออ
ใช่เปล่า
ถูกต้องก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนี้ด้วย
คนที่ไม่เข้าประชุม
อันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาประชุม
ตอนหลังเนี่ยมันมีหลักทาง ผมไม่รู้ว่าศาลอะไรพิพากษามาแล้ว ถ้าไม่เข้าประชุมและไม่แจ้งว่าเรื่องนี้เห็นอย่างไร ต้องถือว่าเห็นชอบและไม่แย้งไม่บอกไว้ไม่งั้นจะดำรงตำแหน่งทำไม
โอ้ โอ้โหอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะอาจารย์
ดำรงตำแหน่งวาระการประชุมเขาก็มีให้
เออ
ตัวเองก็รู้ในเรื่องนี้แต่แก้ล้งทำให้มันอ่อนเวลามาเนี่ยทำมันไม่เข้า
โอ
ทำให้คะแนนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยน้อยลงและปล่อยปล่อยให้มันผ่านผ่านไปตัวกูก็รอดกูก็เดินฉุยฉายอยู่ข้างนอก
อ๋อ เออ
ศาลบอกถ้าไม่ได้แสดงให้เห็นโดยประจักษ์กับที่ประชุม
โอ้
ว่าไม่เห็นด้วยมึงโดนด้วย
โอ้โหเรื่องนี้น่าติดตามเนี่ยอาจารย์เออ
เออเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้จะดูไหมว่าปปชจะชี้มูลใครบ้าง
โอ้ เออนี่
ก็เร็วๆนี้ใช่ไหมที่เขาจะชี้มูลนะครับ
ครับ